สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะไม่เอา
Family วันนี้ข้าวปั้นมาทักทายพี่ๆน้องๆทุกคนลุงๆป้าๆอาหมดทุกคนเลยค่ะว้ายทักทายใกล้จังเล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 ย โน่นข้าวปุ้นอยู่ทางโน้นค่ะข้าวปุ้นจะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
ข้าวปุ้นจะไปโรงเรียน ข้าวปุ้นจะไปโรงเรียน
คือแถวอะ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจะไปโรงเรียนฮัลโหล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  ข้าวปุ้นจะไปโรงเรียน
Give me five.
ข้าวปุ้นจะไปโรงเรียนฮัลโหลฮัลโหลโอ้โห เก่งมากไปปั้นสู้เขา ไป
Give me five.
ปั้นไปเลยไปเลย Give me five ปั้นสู้เขาเอา give me five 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 โอ้เก่งมาก เก่งมาก
Give me five. แต่มือกันแล้ว
Give me five give me five พีพี yeah yeah
Give me five.
Give me five give me five
เอาเอาเอาอีกเอาอีก
Give me five give me five จังจังจ้าไป Give me five give me five give me five เย้ ไปโรงเรียนข้าวปั้น Give me five give me five แปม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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย Give me five แปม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  ข้าวปุ้น Give me five yeah ข้าวปั้น Give me five yeah yeah โอ้โหสวนสนาม
ไม่แต่แม่เลยพูดอ่ะ
สวนสนามสวนสนาม
บ๊ายบาย
Give me five give me five give me five yeah
ไม่ได้เบิ่งหรอกเองอ่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยดูทีวี ดูทีวีเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะคะ ดูทีวีล่ะคะ Give me five yeah ไปโรงเรียนแล้วก็ไปแล้วก็ไปโรงเรียน
No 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 อันนั้นนั่น
เล่นยังเล่นยังภาคสองเล่นยัง
ใคร
ภาคสองเล่นยังเนี่ย
โอ้มันเห็นต่อบ่แม่นเตี่ย
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นโควิดอ่ะ
อ๋อโควิดเหรอ อ๋อ มันยังไม่จบเหรอ
จ้า
พี่นึกว่ามันจบแล้ว
มันไทยอ่ะช่องพวกนี้มันไทยเราแบบ ออกอากาศ
Give me five yeah เก่งมากครับ เก่งมากครับ Give me five Give me five Give me five จะไปโรงเรียน ดูข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นเดินแล้วค่ะ โอ๊ย วาย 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 โอ้โห เก่งมากเลย เดินไกลแล้ว เดินไม่กลัวใครเลย ข้าวปั้นนี่ก็เดิน กึกกึกกึก กิมมี่ไฟ จึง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  ไป ไปต่อ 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 กิมมี่ไฟ Give me five, give me five. Give me five. Yeah, yeah. สวัสดีค่ะข้าวปุ้น ทักทายป้าป้า ลุงลุง ปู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  FC หน่อยสิคะ ข้าวปุ้นเห็นกล้องค่ะ ข้าวปุ้นเห็นกล้อง ข้าวปุ้นสงสัย ข้าวปุ้นจะดูกล้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ขอแค่นี้ละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ข้าวปุ้น บ๊ายบาย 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 คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอาหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปั้น บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่า บ๊ายบาย อย่า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แย่ เอ้า <laughs> ยังไม่ไปเหรอคะ ยังไม่ไปเหรอคะ